มพพนเนีปิตาสาวุทานตังคีเมฆารังโอติตังขวรัตเตนามารทานานติตามวิินาชิตวามเน ขมันขมตาใจยังขังขันเตสุตังเวิชินาจิตตวามุเดนตวตาเตจันสาภาวันตุเตียใช่ยมคารานิณาราคิเรงใกลเจ้าวารังอธิมาตาพุตังตา วันกีจากรรมสันนวาสุทาดุนันตังเมตังปุสเสนาวิชินาจิตตวามุนิตะวันตันเตจัตสาภาวัตุเตชยามังคารานิตตากากรรมติหันตาสุทาดุนันตังตาวันติ วันจันาบัาังกุริมาระวันตังอเตีปิตังกัตมันจิตาวาโมเนตโตตัเตจัตาภาวตุเตชยามังครานิกา

จาเิรปิตมะนังกติอันตพูนตังปยาญาปิกัจาริตวจิตว่ามเนตุตังเตียนจัตตาปวันตุเตียชัยมังขรานิตวปนานาโุจักกานววปุลทางมาเย็นเตงวะ เตนะเตนะโมจักเกนะกัมมานตยานตุไอิตุอามปะเตนะวิจินาจิตตวามุนเนตัวตันเตนจันตาภวันตุเตนชยามังคารานิขาหัเตนะบุจาเกนะสุตันตหันตังรม วิสุทีิจุติเมนติปกาพิธานังยานังคาเทนนาวิตินาจิตวามูเดนโทนเตยจตตาบวตุเตนชยมังคารานิเตาติพุนตัชยมังครังอังตากาทายวานชนนจินาจิน การเตี่ยมกัรเตยิตาวานนาเนกาวิวิธานิจุปันเวานิโมขังสุขังนาปิกเมยนาณาโรสะพัญญมมหการุณิกนาโทวิตายตาปปันนาโมเรตาวะ ปารมีปะป่าปานตัวสังขวนติมวนตะมังเอเตนะตาชาวเชนะวตุเตชยามังคาราชยันตัวปวนชยานสะทยานนานนานทิวานทโนเยวังขวังในใจโย โอนิชัยยาสุชัยยามังคะเรอปาราจิตตาบานรามเกสิเอเตกะเาวิโมงคะเรอปิเตเกสัมปะพวนทานังอารตาปันตัวพโมตัดีสุนังกาตังสุมังคะรังสุปัน ตังสุกันโนสุโมหันตัวท่าสุยิรัง พาจาาริสุปทากินางกายกรรมวังวจามังปาทากินางปาทากินางมโนกรรมังปณินติเตปทากินางปาทากินานิกาตะวันตลปันตาเทปาทาิ อาจารย์ก็ขออภัยหายใจประทันพวกแบบบาอาจารย์ขอเจริญสมาธิขออนโยมให้เป็นผู้นิพพุกชนใน้ิ่งศักดิ์สิทิมงคล จายนโรวมปิดตั้งเช้าชานี้อะกาตทาจะปโมาทาเจวานาคามมฮิติกาปุญญาโนอนุโมทั ราคันตุลสนังกาตาทาจามุมาทาเจวานาคาไมหิติกาอุญญาโนอนุโมทันตุจิรังราคัน วิโนอากาตตาจัปปุมาธาเจวานาคามหิติกาปุญญาโนโนโมทันตุจิรารัาคาตุสัทธากาตตาจัปปุมาธา เทวนาคามหิติกาปุญญาโนอนุโมทันตุโส ฐานโมทนาค yes ุณกับโยมพอยโยมแม่นอกมาช่วงนี้เป็นการปฏิบัติธรรมในมือที่สามของป่าปฏิบัติธรรมพ่อผูเมทุมเศร้ามือนี้ก็จะได้รับฟังสมุทจินยัการทากึรืบัวขึ้นรือบวกรานีันพระอาจารย์จิตสวัสด ซีรีกิตโตเป็นองค์แสดงทำธรรมุนิคถา,าในภาคเศร้าในมือนี้กราบในบนด้วยความเคารพครับพระผมค์ดีใจจำเป็นเดจะแม่ด้วยมีไหมหรือบอได้ไม่ไม่ Hãy subscribe là kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video là みんな。 Utang, maka wontang akhiwa demi sawakato, maka watak tamu amang nama sami

Pancat sila niacama Tuti yampi mayang bante Wisung-wisung lakanataya Tisarani nasa Pancat sila niacama Tati yampi mayang bante. Wisung wisung lakanata ya ti celani nasa panca sila niya cama. Kami okay, sin

Jammah Jambu Dacca Namo Dacca Bhagavad-dhokaladho Jammah Jambu Dacca Namo Dacca Bhagavad-dhokaladho Utang serenang kecami. Tamang serenang kecami. Tamang serenang kecami. serenang kecami. Sangkang selenang kacami Tuti yampi putang serenang kacami Tuti yampi putang selenang kacami Tuti yampi temang serenang kacami Tuti yampi temang selenang kacami Tuti yampi <Sugamavidia>. sangkang <sun arrivé> serenang kacami Dati yampi sangkang serenang kacami Dati yampi putang serenang kacami Dati yampi putang serenang kacami